สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋อมือคีย์บอร์ดครับ
Yes sir.
วันนี้ไปไหนครับ
ไปเป็นเฟสคือเก่า
วันนี้ไป FriendFace เล่นกับวงอะไรครับ
ใช่ไร
ไฉไลบันเทิงศิลป์ครับ ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ โอ้นี่แต่งตัวอะไรเนี่ย
หวานเจี๊ยบอลุ่มเจาะ
หวานเจี๊ยบอะไรนะ
หวานเจี๊ยบอลุ่มเจาะ
หวานเจี๊ยบลืนเจาะไปไปกันเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> โอเค แม่ขับรถ <laughs> ไปเจอกัน
วันนี้มาเล่นที่นี่ค่ะ ตลาด FriendFace จ้าถึงแล้ว ฝนไม่ตกด้วย
หนึ่งสองสามสี่ One two four test test test.
สาวๆตลาด FriendFace <laughs> เอาวิ่งหนีทำไมอ่ะ <laughs> วันนี้ฝนตกไหมคะเนี่ย ตกไหมหรอ ขับรถมาตกตลอดเลยอ่ะ นี่มีลูกชิ้น ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยมาก แม่ค้าก็สวยสวย <laughs> มาทีไรนี่กินไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยเลยเนี่ย ร้านเนี้ย มีเบียร์ มีหมึก หมึกย่าง ผลไม้ ตลาด วันนี้อยู่ที่นี่นะคะ ตลาด FriendFace มาเล่นกับพี่พี่ พี่พี่ๆวง
ไขไรครับ
ไฉไลพี่ชื่ออะไรคะ
สัญญาครับผม
พี่อะไรนะคะ
สัญญาครับ โอ้มีเก็บ
อ๋อพี่สัญญา
วิดีโอให้
<laughs> มีมีวิดีโอ
ดีครับดีเป็นผ่อน
ใช่ค่ะ
โอเคใช้สองตัวใช่ไหม
อ่าอันนี้วงอะไรคะ
วันนี้
คุณพี่ คุณพี่วงอะไรคะคุณพี่
<laughs> วันนี้ก็ใช้ไรครับใช้ไรบันเทิงศิลป์ครับผม
ไฉไล ไฉไลบันเทิงศิลป์ วันนี้มาเล่นกับพี่ๆวงไฉไล <laughs> วันนี้พี่ป๋อใช้คีย์บอร์ดสองตัว บันเทิงแน่ วันนี้บันเทิงแน่ โอเค
แม่ไปล็อกรถไหม
ร้องได้ทุกเพลงยกเว้นเพลงที่ขอด้วยก็แล้วกันนะ
อ่า
ไม่ใช่ อะไร พูดเยอะเหมือนคิดถึงไปยังไงไม่รู้
อืม
เออนานเลย
กี่วันสามวันแล้วใช่ไหมเราเนี่ย
สามวันเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงนะไม่ได้อาบน้ำ
เอาไอ้ชา ก็ว่าทำไมเปรี้ยวจัง เสียงคมสัน
เออจะหามุกไง เกษมบัณฑิตเออดีขอบคุณอาจารย์มือคลองครับที่ช่วย โอเคครับผมอ่ะ
ไม่น่าส่งเร็วเลยเชียว
เออ
นอนน้อยด้วย
ทำไมถึงนอนน้อยฮะ คิดบอกว่าคิดคิดคิดว่าจะบอกว่านอนคนเดียวนอนน้อยไม่ใช่อ๋อมันยาวมันยาวถ้านอนเยอะนี่สามคนขึ้นไป
เนี่ย
ไม่จบ
มุกห้าบาทสิบบาทเราก็เล่นกันนะคะช่วงนี้
อันนี้ปุ๊บบริษัทเขาให้พูดนะฮะจริงจริงๆก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่
อ๋อ
จบไปแล้วสำหรับงานวันนี้ที่ตลาดเป็นเฟสค่ะ
เดี๋ยวฝากด้วยนะครับผมทางด้านฝั่งเฟโซนนะครับผมวันนี้มีคอนเสิร์ต
สนุกสนานมากฝนตกด้วย
Bedroom Audio นะครับ แค่เธอเดินเข้ามาไปฟังเพลงเพราะๆกันได้นะครับ
ลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มี
คุยเลย ไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ ขอขอแนะนำแนะนำตัวหน่อย
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
อ่าพี่แบงค์
แบงค์มารุตอ่า เรียกแบงค์มารุต
อ่า คนนี้ร้องเพลง โอ้โห
นะฮะ
เพลงว่า <laughs> ร้องเพลงเพราะมาก
ฮะ
พี่แบงค์เนี่ย <laughs> โอ้
เขาชื่ออะไร
แบงค์แครดแบงค์แครด
บอกกันได้ไหม
แบงค์แครดแบงค์แครดแบงค์แครด
คนดี ถอดแว่นออก กลายเป็นมนแคนแก่นคูณ เพิ่นบ่แม่นผู้สาว
ผู้สา วของเขา
ของเขา เจือเอาคักคักเด้อใจ
นี่ลูกคอเก้าชั้น
แม่นเสียงหักเขา
นี่เป็นไง
คือเก่าเท่าไหร่กี่คนดูนะ
นี่
เป็นล้าน เฮ้ย ล้าน ไปแล้วครับผม
ค่ะพี่พี่เออ
ฝากน้องชายด้วยนะสุดยอดมากวันนี้
ใช่ค่ะ พี่ฝากอ่าเพจฝากอะไรติดต่อได้ค่ะ ช่องทาง
อ๋อ อา
ช่องทางติด่ต่อพี่
ชื่อเพจไฉไลบันเทิงศิลป์อ่าในในใน
อ๋อชื่อเพจเลยส่วนเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กนะครับผม ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ไปละครับผม
ไปละ <laughs> เอาปอฝากเพจหน่อยลูก
ป๋อมือคีย์บอร์ดครับ
ปอมาคีย์บอร์ด
วันนี้มาหัวโล้น หัวโล้น
<laughs> วันนี้มาก็รอเหมือนเดิม
หัวโล้น
รอเหมือนเดิมฝากเพจปอมือคีย์บอร์ดด้วยค่ะ
หัวโล้นหล่อตรงไหน
ชื่อโอ้กดให้แม่หน่อย กดหยุดกด พี่ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอคุยสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ
หลังงานเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอเคครับพี่
ดีไหมน้อง เพลงใหม่เยอะเลย
อ๋อ ค่อยๆไป
น้องเขาบอกหาหาคีย์ไม่ทัน
ก็ เขาเรียกเขาเรียกว่าหาประสบการณ์ค่อยๆเล่นไปค่อยๆไปให้เขาลุยไปเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ อืมหา
เดี๋ยวก็ดีก็เรียกหาประสบการณ์ ประสบการณ์กับเวทีจริง
ใช่ค่ะแล้ว
จะได้จะได้
แต่เพลงที่เขาได้มาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปแกะเพิ่ม
อ่าเขาจะได้เรียนรู้เยอะๆเพราะว่าอายุยังยังน้อย
อืม
ยังไปเยอะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราอายุประมาณนั้นเราก็แบบนี้แหละ
<laughs>
บางทียังไม่ได้ด้วยแบบนี้ด้วยซ้ำไป
มันเป็นประสบการณ์เนาะดูขึ้นหลายวงแต่ละวงเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ตอนที่อายุ ตอนเราอายุประมาณนั้นเรายังเล่นแบบนี้ไม่ได้เลย
อืม
วงนี้ก็เล่นทางหมอลำเยอะ อย่างว่าวาไรตี้ก็น้อย
อืม ใช่ ใช่ค่ะเอ่อขอโทษนะคะพี่พี่ชื่ออะไรนะคะ
อ๋อพี่พลาดค่ะ
พี่พาดนะคะเอ่อพี่พี่เอ่อฝากเพจติดต่ออะไรอย่างนี้ได้ได้เลยค่ะพี่
อ๋อ เพจก็เพจใช้แล้วมันเติมสินนะครับเนี่ย
ย้อนแสง
บอกบอกบอกพี่เขาไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อ อย่าเพิ่งไปนะ
อ้าวนู่นนู่นหัวหน้าวงเลยนั่นน่ะหัวหน้าวง
หัวหน้าวงหัวหน้าวง
ไปสัมภาษณ์หัวหน้าวง
สัมภาษณ์หัวหน้าวง
นั่งแต่งตัว
แต่งตัว อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่า
หน้าสดมาก
หน้าสดมากหน้าสดมากก็สวยค่ะ
เสียงแหบหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
สาวนากาฬสินธุ์ค่ะ
สาวนากาฬสินธุ์งานมื้อนี้เป็นยังไงจ้า
กะมวนหลายค่ะ
ม่วนเนาะแต่แต่เสียดายฝนตกไปหน่อยนึง
มวนหลาย แมนค่ะ ลูกค้านี้เบิร์ด
อืมกำลังถ่ายคลิปมันๆอยู่เลย <laughs> ฝนตกซะได้
ครับ
เออ งานมื้อนี้ก็สนุกดีเนาะอืม พี่ฝากเพจติดต่อฝากอย่างไรจ้ะ
ฝากเพจด้วยนะคะไฉไลบันเทิงศิลป์ค่ะ
ติดต่องาน ค่ะติด
ติดต่องานได้เลยนะคะ ทางเพจได้เลยจ้ะ
จ้า
ฝากเฟซบุ๊กสาวนากาฬสินธุ์ได้ด้วยจ้า
จ้า ขอบคุณนะคะ ฝากน้องด้วยเด้อ <laughs> น้องปอจ้ะ
ได้จ้าน้องซื้อยังเนอะ น้องปอ
ปอจ้ะปอ
อ๋อน้องปออ๋อ
ปอจ้ะ
ฝากน้องปอด้วยนะคะ
ฝากน้องปอด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจน้องปอด้วยนะคะ <laughs> ใจเอาคือพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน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 
เป็นไงมั่งครับ
พี่เป็นไงบ้างอะน้องอะ
โอ้ยโอเคครับ
<laughs> พอได้เนาะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เก่งครับ
เดี๋ยวก็เก่งพี่โทษนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทครับ
พี่นัทนะคะมือกีตาร์เล่นกีตาร์โอ้โห อย่างดีอย่างเทพอะ
ผมก็มั่วๆไปงั้นแหละครับ
<laughs> โอ้เก่งเสียงเสียงกีตาร์แบบว่า โอ้โห แต่เสียดายวันนี้ ฝนตกเนาะ
ใช่ครับ
อืม ฝนตกแล้วแบบโอ้ถ่ายคลิปไม่ได้เลยวันเนี้ย ถ่ายได้น้อยมากอะ
เดี๋ยวก็เก่งครับ
อืม แต่น้องน้องเป็นไงบ้างคะวันนี้
ดีครับกล้าเล่นครับ
เขาบอกว่า
อย่าไปกลัวครับผิดถูกไม่เป็นไร
เขาบอกว่าโอ้เพลงที่เขาไม่รู้จักไม่คุ้นหูเยอะมากวันเนี้ย แล้วเขาหาโน้ตไม่ทัน
มันเป็นสไตล์เกาะกึ่งหมอลำไปลึกๆครับ
อืม ก็ ใช่ก็แล้วแต่บางวงอะสไตล์ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
จริงๆวงปล่อยหมอลำครับแต่น้องพอดี คุยแล้วน้องเล่นไม่ได้ก็เลยไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่าวงวงเล่นหมอลำ
เขา
เล่นหมอลำแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โห
ใช่ครับ
ก็บอกให้เขาเตรียมใจไว้แล้วว่า วงเนี้ย วงไฉไลเนี่ย บอกว่าหมอลำอะเยอะมากเลยนะลูก
ใช่
<laughs> ฟังแต่คำว่าบันเทิงศิลป์ก่อน
ใช่ค่ะ
หมอลำแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
หมอลำแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> เขาบอกว่าไม่เป็นไรไปสุยเอา มาสุยๆเอาหน้างานเอา